ถือว่าเป็น5คะแนนนะคะที่นักศึกษาผู้ที่จะเข้า ศึกษาในระดับนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็จะต้องมีความเข้าใจด้วยนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันเนาะว่า ยโสธราจะพูดนะคะจะอธิบายในกลุ่มโครงสร้างของหลักสูตรว่าทั้งหมดนะคะที่เราจำเป็นจะต้องเรียนแล้วก็เข้าใจเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะก็คือกลุ่มวิชาบังคับนะคะจะมีอยู่ประมาณ18หน่วยก็คือวิชาบังคับเนี่ยนะคะจะมีประมาณอยู่9วิชานะคะก็คือจะมี1เลยที่เราจำเป็นจะต้องรู้เลยก็คือพระไตรปิฎกศึกษานะคะอันนี้2หน่วยกิตเนาะต้องฟังนะ2ชั่วโมงนะคะแล้วก็2ก็คือประวัติพระพุทธศาสนานะคะถือว่าเป็นวิชาบังคับถือว่าเป็นวิชาแกนถือว่าเป็นวิชาหลักนะคะ3ก็คือธรรมประยุกต์นะคะเหมือนเมื่อวานที่เราไปนั่งเรียนกันตอนเช้าเนาะพระอาจารย์นะคะที่เราจะไปเรียนกันอันนี้ก็คือ2หน่วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็คือ จรรยาบรรณนะคะครูนะคะจรรยาบรรณครูนะคะ แล้วก็เทคนิคการสอนแล้วก็จิตวิทยาในการเรียนการสอนนะคะการบริหารจิตแล้วก็เจริญปัญญานะคะแล้วก็นวัตกรรมและเทคโนโลยีการศึกษานะคะแล้วก็การวัดผลและประเมินผลการเรียนรู้อันนี้9วิชาเป็นวิชาบังคับถือว่าเป็นวิชาแกนนะคะมีทั้งหมด18หน่วยกิตเนาะตอนนี้18หน่วยกิตเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีความเข้าใจหลักไหมว่าวิชาหลักเนี่ยเราจำเป็นจะต้องรู้อะไรบ้าง ทำไมเราจึงจะถึง ทำไมเราถึงให้ความสำคัญกับกลุ่มวิชาบังคับตัวนี้ถือว่าเป็นวิชาหลักวิชาแกนเพราะวิชาหลักตัวนี้ค่ะเราสามารถที่จะไปถ่ายทอดมันมีคุณประโยชน์สำหรับผู้ที่เข้าอบรมสำหรับผู้ที่เข้าเรียนสำหรับผู้ที่เข้าศึกษาโดยตรงว่าการที่เราเข้าไปเนี่ยเราเข้าไปเรียนรู้พระพุทธศาสนา เราไปเรียนรู้พระไตรปิฎกว่ามันมีกี่เล่มมีพระสูตรพระวินัยพระสุตตันตปิฎกนะคะ เราไปเรียนประวัติพระพุทธศาสนาตั้งแต่ ราชวงศ์ของพระพุทธเจ้าชื่อนะคะของพระพุทธเจ้าโคตรของพระองค์แล้วก็ตลอดจนถึง การสำเร็จของพระองค์นะคะตรัสรู้ปรินิพพานและก็การเทศนาธรรมของพระองค์มีอะไรบ้างแล้วก็ธรรมประยุกต์นี่ก็คือการนำหลักธรรมนะคะการนำหลักธรรมมาประยุกต์ใช้ในบริบทของสังคมให้ทัน ปัจจุบัน ว่าสังคมมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะสังคมมีความเจริญไปมากแค่ไหนนะคะแต่สภาพบริบทของประชาชนนะคะเพศหญิงเพศชายหรือมนุษย์ที่เกิดมาอยู่ในยุคปัจจุบันนี้นะคะมีปัญหาอะไรบ้างนะคะมีปัญหา ในด้านร่างกายอาทิเช่นมีปัญหาทางด้านจิตใจอาทิเช่นมีปัญหาทางด้าน คำพูดนะคะอาทิเช่นเราก็สามารถยก case study ของปัญหาที่เกิดขึ้นตามโซเชียลเน็ตเวิร์กโซเชียลตามโซเชียลออนไลน์ต่างๆในสังคมออนไลน์ต่างๆที่เราได้เห็นถึงความทารุณได้เห็นถึงความโหดร้ายได้เห็นถึงความโหดเหี้ยมได้เห็นถึงความไม่เป็นธรรมแล้วก็ได้เห็นถึงความไม่เป็นอิสระของความเป็นมนุษย์หรือสิทธิเสรีภาพนะคะหรือขาดความสันตินั่นเองฉะนั้นหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ามีธรรมะอะไรมีหลักธรรมอะไรบ้างพอที่จะไปเยียวยา พอที่จะไปเกื้อกูลแล้วก็พอที่จะไปชโลมให้สิ่งที่เลวร้ายให้สิ่งที่ดูโหดเหี้ยมน่ะทุเลาลงนะคะแล้วก็ให้ระงับดับหายไปได้ฉะนั้นพระพุทธศาสนาเนี่ยจึงถือว่า คำสอนของพระองค์ของพระพุทธเจ้าเนี่ยจึงถือว่าเป็นน้ำทิพย์ที่ชโลมให้เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยนะ ให้ยุตินะคะให้สงบให้ร่มเย็นแล้วก็ให้งอกงามหรือให้งดงามไปได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ได้อย่างมีประสิทธิผลมามากกว่า 2,600 ปีแล้วนะคะฉะนั้นเราจึง ไม่ควรที่จะสงสัยในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะผู้ถ่ายทอดสารนะ จึงต้องมีความเชื่อมั่นต่อพระพุทธศาสนามีความเชื่อมั่นในหลักคำสอนมีความเชื่อมั่น ในสิ่งที่พระองค์ถ่ายทอดเมื่อเรามีความเชื่อความเข้าใจอย่างนี้แล้วเวลาเราไปถ่ายทอดให้กับกลุ่มนะคะกลุ่มที่รับสารจากเราเนี่ยมันก็จะเกิด power มันก็จะเกิดพลังภายในขึ้นมานะคะมันไม่ได้เป็นการที่เราไปถ่ายทอดลอยๆแล้วก็คนฟังก็สักแต่ฟังไปนะคะแล้วท่านเชื่อไหมคุณยโสธรามาพูดว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วไหมคุณเชื่อหรือเปล่ายโสธราก็ตอบไปอาจารย์ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะอ้าวตอนนี้คนฟังเขาก็จะรู้สึกว่าอ้าวแล้วยังไงอ่ะแล้วที่พระพุทธเจ้าพูดมาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วน่ะคืออะไรฉะนั้นตรงนี้มันจึงเป็นสิ่งล่อแหลมมันจึงเป็นสิ่งที่อันตรายสำหรับผู้ที่ถ่ายทอดความรู้นะคะฉะนั้นการที่เรายืนหลักไปเลยว่ามันเป็นความจริงตามพุทธดำรัสว่าทำดีต้องได้ดีแต่การทำดีมันจะต้องทำดีแบบไหนทำดีมันจะต้องถูกกาลเทศะมันจะต้องถูกกาลเวลามันจะต้องถูกสถานที่ไหมแล้วมันก็จะต้องถูกตัวบุคคลไหมมันจึงจะได้ดีอย่างมีประสิทธิภาพเราอาจจะเป็น คนดีอาทิเช่นยกสถานการณ์ว่าคนกำลังเมานะขาดสตินะคนกำลังเมาขาดสติเนี่ยแทนที่เราจะเข้าไปแล้วเราไปสอนเขาว่าเธอการกินเหล้ามันไม่ดี การกินเหล้ามันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมนะตายไปแล้วเธอจะตกนรกตายไปแล้วเธอจะเป็น ไปเป็นนู่นไปเป็นนี่อะไรต่างๆถามว่าคนเมาเขาจะมีสติปัญญาพอที่จะมารับฟังเราไหมคะเขาไม่เขาอาจจะไปถือมีดอิโต้มาฟัน มาเจิมหน้าผากให้เราแบบงามๆก็ได้นะอันนี้ก็อันตรายเหมือนกันฉะนั้นวันเวลาในการที่เราจะไปถ่ายทอดความรู้มันก็จะต้องเลือกการเลือกเวลาเลือกสถานที่นะคะเลือกตัวบุคคลให้พอเหมาะพอดีมันจึงจะเป็นความดีที่ถูกต้องแล้วก็ให้ผลในขณะนั้นได้โดยทันทีหรือผู้ที่รับฟังเราก็จะรู้สึกว่าเข้าใจแล้วก็พร้อมที่จะรับสารและก็พร้อมที่จะพัฒนาตนเองเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะคะฉะนั้นการทำดีมันก็จะต้องคอยเวลาด้วยแต่ไม่ใช่ว่าทำดีแล้วต้องรอเวลาวันฤกษ์งามยามดีไม่ใช่แต่ทีนี้การทำความดีแล้วย่อมได้รับผลดีฉะนั้นเราจะต้องมาดู definition ของความดีการจำกัดใจความของความดีว่ามันคืออะไร การที่เราไม่กินเหล้าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับเราที่เป็นความดีคืออะไรหนึ่งคือร่างกายที่แข็งแรงสองสติปัญญานะคะสติปัญญาที่จะมีสตินะมากขึ้นอารมณ์ก็จะไม่เสียร่างกายก็จะแข็งแรงเป็นคนที่สมบูรณ์บริบูรณ์นะคะทรัพย์สมบัติที่หามาได้ก็จะอยู่ ฉะนั้นคนที่ กินเหล้าเครียดจนกินเหล้าเครียดจนมาตลอดระยะเวลา10 ปีเขาก็จะไม่รู้หนทางนี้ว่าเขาจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อวันหนึ่งเขาอยากจะเปลี่ยนตัวเองว่าเขาอยากจะมีอยู่มีกินเขาอยากจะมีความมั่นคงในชีวิตเขาอยากจะลืมตาอ้าปากได้แต่เขาไม่รู้จักวิธีการในการปฏิบัติตนฉะนั้นเวลาเขาไปเข้าอบรมหรือเวลาเขาไปรับสารการถ่ายทอดจากเราเนี่ยแต่เราก็จะต้องถ่ายทอดตามหลักการแล้วก็เหตุผลนะคะเราไม่ได้ถ่ายทอดด้วยอารมณ์อย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นวิชาหลักวิชาแกนที่เราจะถ่ายทอด แล้วก็เราเรียนเนี่ยนะคะเวลาเราไปศึกษามาเนี่ยเราก็จะรู้จิตวิทยาเราก็จะรู้เทคนิคการสอนเราจะรู้ว่าคุณธรรมจริยธรรมของผู้สอนเนี่ยคืออะไรเวลาเราไปสอนเนี่ยเราจะไปรักเด็กได้ไหมคะถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดนะคะเป็นเรื่องที่ไม่สมควรนะคะฉะนั้นการที่เราไปเนี่ยเราจะไปทำผิดศีลธรรมได้ไหมผู้ถ่ายทอดความรู้นะคะจึงไม่ควรไปกระทำอย่างนั้นมันจึงมีหลักของจรรยาบรรณวิชาชีพครูจรรยาบรรณของความเป็นครูหลักคุณธรรมจริยธรรมที่เราจะต้องปฏิบัติตามกฎนะที่เราจะต้องปฏิบัติตามกฎเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเนี่ยค่ะมันจะต้องมีอย่างนี้ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่ผู้ที่จะต้องไปสอนศีลธรรมในโรงเรียนผู้ที่จะต้องไปสอนพระพุทธศาสนาหรือผู้ที่จะไปเป็นครูเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าศึกษาแล้วก็เข้าเรียนรู้ว่าสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะสิ่งที่เราจะต้อง